และตอนนี้นะครับเราไปฟังเพลงเพราะๆนะครับจากพี่รุจ ศุภรุจกันเลยดีกว่าครับกับเพลงหนังสือที่ไม่เคยอ่านครับ
ถ้าหากความรักนั้นเป็นหนังสือเล่มหนึ่ง ที่ทำหล่นหายไม่เคยได้อ่านเลย ไม่ต่างกับฉันมีเธอ ลืมตัวมองข้ามเธอไป จนในวันนี้เธอเดินจากไป อยากค้นและอยากได้คืนอยากได้เธอกลับมา อยากขอหนังสือเล่มนั้นคืนกลับมาให้ฉันที อยากขอโอกาสแก้ตัวอยากขอสักครั้งเธอมี จะไม่ทำกับเธอแบบนี้เธอคนดีโปรดจงให้อภัยคนที่ทำพลาดไป ยิ่งเก็บมาคิดก็ยิ่งใจหายเหลือเกิน จะมีทางไหนที่ทำให้เธอคืนมา มันยังคงคิดถึงเธอ และอยากจะย้อนเวลา จะคอยรักษาดูแลอย่างดี อยากค้นและอยากได้คืนอยากได้เธอกลับมา อยากขอหนังสือเล่มนั้นคืนกลับมาให้ฉันที อยากขอโอกาสแก้ตัวอยากขอสักครั้งเธอมี จะไม่ทำกับเธอแบบนี้เธอคนดีโปรดจงให้อภัยคนที่ทำพลาดไปไม่รู้เธออยู่ที่ใดเป็นไง ไม่รู้ว่าฉันนั้นจะพบเธออีกเมื่อไร หนังสือที่ชื่อว่าความรักที่รู้ว่ามันมีค่าเมื่อสายไป อยากค้นและอยากได้คืนอยากได้เธอกลับมา อยากขอหนังสือเล่มนั้นคืนกลับมาให้ฉันที อยากขอโอกาสแก้ตัวอยากขอสักครั้งเธอมี จะไม่ทำกับเธอแบบนี้เธอคนดีโปรดจงให้อภัยอยากค้นและอยากได้คืนอยากได้เธอกลับมา อยากขอหนังสือเล่มนั้นคืนกลับมาให้ฉันทีอยากขอโอกาสแก้ตัวอยากขอสักครั้งเธอมี จะไม่ทำกับเธอแบบนี้เธอคนดีโปรดจงให้อภัย คนที่ทำพลาดไป
หักใช่ไหมเนี่ยเพลงหนักเพลง
มาละโว้ยโอ้
ขอต้อนรับพี่รุจ ศุภรุจครั
พี่รุจ
บ
ค่ะ สวัสดี
สวัสดีครับ
คุณ
คุณรุจ ศุภรุจโอ้ใจเย็นครับคุณรุจ
สวัสดีค่ะเพลงเศร้าขนาดนี้อกหักเหรอหรือไง
เอ อ
เออ
คิดถึงใครอะขณะที่ร้องคิดถึงใครอยู่จ๊ะ
ครับ
คนที่ทำร้ายไปอย่างเงี้ยเออ
คือตอนแรกก็แบบอินอยู่ไง อินอยู่แบบอื้อหือพอหันมาเจอ
อิน
โอ้โหแฟนๆเยอะมากทุกคนโบกมือให้เราเราก็แบบ
โอ้นั่งมอง จ้องตา จ้องตาอย่างดี
เออกลายเป็นเพลง happy ไปเลย
เล่าซิเพลงนี้ทำไมต้อง
หรอเออ
ใช่
เศร้าขนาดนีนี้
อกหักอะไรหรือเปล่าคะ
คือจริง ๆ มันก็เป็นการเปรียบเทียบความรักเฉยๆครับ
อือหือ
ค่ะ
คือเพราะว่าด้วยความที่ว่าช่วงนี้ผมมีหนังสือด้วย
ครับ
อืม
ค่ะ
มันก็เลยเป็นการเล่นระหว่างเพลงกับ
อืม หนังสือ
หนังสืออะไรเงี้ย
เชื่อมต่อกัน
ก็คือเป็นการเปรียบเทียบว่าอ่าความรักเนี่ยก็คือหนังสือเล่มหนึ่ง
ใช่
อ
ค่ะ
ค่ะ
ืม
ก็วันหนึ่งเราเคยมีหนังสือเล่มหนึ่งที่เราแบบ ที่เราที่เราที่เราเคยซื้อมาหรือว่าเราเคยมีเนี่ยแล้วเราก็อาจจะเอาวางไว้เฉยๆ
หนังสือที่ไม่เคยอ่าน
อือ
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่ได้ไปสนใจมันจนวันหนึ่งมันอาจจะทับถมแล้วมันหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
หือ อ่าฮะ
ถูกไหมแล้วเราก็กลับไปหาหาไม่เจออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วแล้วแล้วกับเรื่อง
เทียบได้กับความรัก
เรื่องความรักล่ะคะ
เอ่อความรักมัน
หัวใจเป็นยังไงตอนนี้
รุจความรักเป็นยังไงบ้างใช่
ก็ตอนนี้เลยเหรอเอาตอนนี้
ตอนนี้
ตอนนี้
เลยใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยตอนนี้เอาเอานะ
ตอนนี้
moment ที่เพิ่งเทคกันแล้วก็เพิ่งเข้ามาเนี่ยมีไหม
ครับ ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
มีไหมโสดเหรอ
ไม่มีเลยครับ
โสดเหรอครับ
ใช่ครับ
ความรักของเราถ้าเปรียบเทียบกับหนังสือเป็นคำนำสารบัญ
โสดไหม
ครับ
เนื้อเรื่องกล่าวสรุปหรือราคา
เอ่อ
แล้วค่ะ
ตอนนี้
อืม
ตอนนี้ยังไม่มียังไม่มีให้อ่านเลยฮะ
โอ้โห
จริงเหรอนี่โสดมามานานแค่ไหนแล้วพี่รุธ
ใช่ใช่ เอาแบบ
เอาโสดจริงๆเอาโสด
คือ
เออ
จริงๆ
นิยามของเขาว่าโสดของกุ๊กกิ๊บเป็นไงฮะ
ก็ไม่มีใครคุยไม่มีใครไม่สนใจใครทั้งนั้น
ไม่มีใครคุยเลยใช่ไหม คือถ้ามีคุยก็มีบ้างครับ แต่ว่า
ส่ง
อ๋อ
ถ้าถ้าแบบ
ส่งสติกเกอร์กันเหรอส่งสติกเกอร์เหรอ
ส่งสติ๊กเกอร์เฉยๆทักทายยามเช้า
อะไรประมาณนั้นอ่ะเออแต่ว่าถ้าแบบเป็นแฟนกันกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ย
เป็นแฟนเป็นตัวตน
ไม่มี
ไม่มีมาหกปีแล้ว ครับ
อุ้ย
หก
โอ้
ทำได้ไงอ่ะหกปี
ปี
ทำยังไงอะ
เลยเหรอ
ใช่
อยู่
เขาอยู่
ใช่
แล้วเหงา
ยังไง
ได้อะ
ไหมรู้สึกเหงาไหมคะ
อะ
มันก็ต้องมีบ้างนะ
ตอนนี้คุณก็คุยกับหนังสือเหรอ
<coughs> คือไม่ใช่
แจ็ค
คุณไม่แบบมีแฟนไม่อะไรอย่างนี้เหรอ
พี่แจ็ค
กำลังอยู่นะคือต้องบอกว่าจริงๆช่วงช่วงหลังๆมามันเหมือนกับพอเรา
เออเก่งมาก
เราทำงานมาสักพักหนึ่งเราก็จะเริ่มรู้ว่าโอเคเรา
อืม
ไลฟ์สไตล์เราเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
บางคนเขาก็ไม่ได้เอาเรื่องมีแฟนมาเป็นหลักไง
ใช่
อ่ะจริงจริง
อยู่คนเดียวได้
อืม
เขามีอะไร
กับ
จริงๆ
เขา
ทำ
จริง ๆ ก็อยากมีเหมือนกันนะ
แต่ยังไม่
ไม่แต่จริงๆเวลา
เออ
เจอ
ใช
เราเดินทาง่ไปต่างประเทศไปญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเราไม่อยาก
ครับ
อ่า
จะมีแฟนมาเคียงข้างเหรอ
ก็อยากมีอยากมีครับ เพียงแต่ว่า
มีมะ
ถ้ามีมันก็ต้องแบบ คือมีแล้วคืออยู่ด้วยกันได้แล้วมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
มีปิ๊งชาวต่างชาติด้วยมะไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วก็อีแล้วใช่ปะเซ่
เพราะว่า
แล้วก็ปิ๊งก็
นี่ พี่พี่โอรู้ไหมเขาควรจะต้องมีปิ๊งสาวญี่ปุ่นบ้างเพราะว่าเขาไปตั้งสิบครั้งในสอง
มีมะมีมะ เออพี่ก็ว่า
เออ
ปีเนี่ยเขาไปเยอะมาก
มีไหมอ่ะ
เฮ้ยถ้า ถ้าถ้าถ้าสองปีนี่น่าจะเกินสิบครั้งนะ
เกินหรอ
ใช่เกินเกิน
เกินเหรอ
แต่ว่าปิ๊งไหมมันก็ไม่ค่อยมีเพราะว่าปกติเวลาผมไปถ่าย landscape เนี่ยนะฮะมันจะ
ค่ะ
มันจะไม่ค่อยอยู่ในเมืองเท่าไหร่
เจอแต่ป่ากับเขากับ
อ๋
เออเจอแต่คุณลุงคุณ
ใบไม้
อ
ป้าเขาไปเดินเขาอะไรกันอย่างเงี้ย
เป็นแนวนั้น
แล้วมีคุณป้า
วัยรุ่นเขาก็จะแบบว่าแอบแอบอยู่
ไม่มีคุณป้ามาจีบไหม
เออ
ไม่มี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 
ป้าจีบ ป้าเปลี่ยนเหรอคะ
ป้าไม่น่ามีนะ
ก็ใช่เขาเด็กยังไงก็ใจเขามี
คุณป้าเขาก็มีคุณลุงอยู่
ป้าให้เอากิม
เออ
ครับ
จิมาให้อย่างนี้เหรอไม่แต่บอกว่า
กิมจิญี่ปุ่นไม่ใช่ญี่ปุ่น
กิมจิเกาหลีไหม
โอ้
เกาหลี
เกาหลีเหรอ
ยปวดหัวแทน
ไม่แต่ต้องบอกว่าคุณรุจเนี่ยทำให้แฟนเพลงเขาหายคิดถึงนะครับ
ครับ
เออ
ครับ
เพราะว่ากลับมาทำเออและคิดจะกลับมาทำเพลงแบบเต็มๆเมื่อไหร่ครับ
เพราะเพลงนี้ออกมา
จริงๆก็ทำอยู่เรื่อยๆครับเพียงแต่ว่า
ทำเรื่อย
อืม
เลิกปล่อยมันมันกับมันก็มีปัญหานิดนึงเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วจริงๆจะปล่อยเพลงเพลงหนึ่งแต่ว่า
ค่ะ อืม
ทางพี่ฟองเบียร์เขาก็ออกจากแกรมมี่ไปอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ
อืมอืมอืม
ก็เลยเลื่อน
ก็เลยยังเลื่อนอยู่
ใช่ครับแต่ว่าปีที่แล้วก็เลยมีหนังสือออกมาแทน
นี่ไง
อืม
ค่ะ
ตอนแรกที่เจอรุจเนี่ยจะเป็นเล่มใหญ่หน่อย
ครับ ใช่ใช่
ใช่อันนี้เป็นเล่มเล็กพกพาน่า
ก็เลยรุจอันนี้เป็นเล่มเล็กลงมา
คราวที่แล้วปีที่แล้วที่เรามา
รักเชียว มาดูนี่สิอยู่ตรงนี้
ก
อืม็มา ต่างกันไงจ๊ะ
นี่
ก็อันนี้เป็นเล่มแรกครับ
นี่ค่ะ อันนี้เล่มแรกจำได้กิบดูจนครบแล้วนี้สวยดีสีสวย
นี่เล่มแรกเออเล่มแรก ใช
อยากดูหน่อยนะ
่
อันนี้ดีแต่เราชอบอันนี้
ครับจริงเหรอ
เล่มแรกนี่พี่ไปวางลืมที่สนามบินนาริตะเลยอ่ะเอ
อ้าว เอาไปด้วยทำไมครับพี่
อ เอาไปด้วยไงเปิดจริง
เอาจริงเหรอ
เล่มนี้ด
คือคือเล่มแรกมันจะเป็นออกแนว
ี
guidebook นิดนึง
ครับ
ครับแต่ว่าเล่มสองเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นรวบรวมเอาแคปชั่นที่ผมเคยเขียนลงใน
โอ้ยนี่ไง
ไอ จีอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
เอามารวมกับภาพที่เราถ่าย
ดี
ภาพสวยๆ
ภาพมา
โอ้ยภาพ
โอ
ใช่มันก็
สวย
้
เนี่ยภาพสวยๆใช่
จะ ขนาดเล่มมันก็จะเล็กลงนิดนึง
จ้ะ
อืม
และมีคำดีๆนะหลายคนที่ชอบ
อือฮึ
ครับ
ท่องเที่ยวหรือชอบดูภาพสวยๆแล้วมีคำดีๆด้วยนี่เขาบอกว่าทุกครั้งที่ก้าวขาออกไปเราจะเติบโตขึ้นเสมอและไม่ว่าจุดหมายจะเป็นอย่างไรมันก็ไม่มีทางสูญเปล่าเฮ้ย
ครับ อืม อ
โอ้
มันดีเว้ย
ืม
อืมนี่คือคิดเองหมดเลยเหรอ
ยตายตายตาย
ใช่ครับ
โอ้ยเก่งจัง
แต่มันก็จะ
ดูดีอ่ะ
เลยอ่ะ
คือเป็นเป็นเป็นแคปชั่นที่ ที่ไม่ได้เขียนขึ้นมาแบบภายในเวลาสั้นๆเขียนมาเรื่อยๆตลอดเวลาสองสาม
ค่ะอือฮึ
ปีที่ผ่านมา
จ้ะ
อืมเราอยากแนะนำให้คนซื้ออันเนี้ยเขาจะติดตาม่ซื้อติดตามผลงานพี่รุจหรือว่าซื้อหนังสือ
ครับประมาณนี้ ใช หนังสือใช่
ซื้อได้
เล่มนี้ได้
ไหมฮะ
ที่ไหนอะคะ
ที่ไหนอะไรยังไงคะ
ตอนนี้ก็วางขายแล้วครับสามารถซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปครับ
อือ
ค่ะ
ผม
ฮึ
จ้ะ
ร้านในอิน
อืม
บี ทู เอส ก็ได้
ค่ะ
อืม
ครับผมก็
ซื้อได้แล้วเลยเนาะ
ใช่ครับก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเดี๋ยววันที่สิบสามนี้
ค่ะ
สิบสามตุลาคมนี้มันจะมันจะมีงานหนังสือ
อือ
นะ
จ้ะ
ฮึ
ครับที่ศูนย์เศรษฐกิจนะครับเราก็จะไปแจกลายเซ็นด้วย
ค่ะ อ่า
ครับผมตอนห้าโมงเย็นนะครับที่บูธของนายอิน
อ๋อ
ห้าโมงเย็น
อ่า
ค่ะ
เนาะนี่มีภาพดิฉันกับลุงเอด้วยนะคะ
ใช่ ไหนฮะ
ไหนคะ
ภาพเดียวกันไหมไหน
น่ารักจังเลย
รูป
ดูซิ
อ่ะ
โอ้ยไม่ใช่นะ
อะไรอ่ะ
เป็นภาพดิฉัน
ครับผม
เออ
กับ
ป้าหลุนกับป้า
นี่ใช่ไหมที่กิฟเปิดกิฟก็เปิดอยู่พอดี
คนญี่ปุ่น
น่ารักดีอ่ะดูสิ
เลยอะ แล้วติดตาม Facebook
ครับ
ของใครติดตามได้ที่ไหนยังไงคะ
จริงๆก็ถ้าเป็นภาพที่สวยนะครับก็จะใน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 จีของผมเองนะครับก็
เพลง ค่ะ
ภาพสวย
สุภรุต S U P A R U J ครับผม
ค่ะแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องราวของ
เพลง
เขาเรียกว่าเพลงอะไรพวกนี้ก็สามารถติดตามได้ทางค่ายด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
ก็คือ Nevermind Records ครับผมในสังกัดของ
ค่ะ
อ่า
Grammy ครับ
แล้วก็ YouTube นะคะ
Never mind เล็ก
จี เอ็ม เอ็ม Grammy Official
เย่
ครับ
ค่ะ
ใช่แล้ว
วันนี้เรามีมาแจกให้กับผู้ชมในรายการนะครับผม
นี่
สิบเล่มนะครับพร้อมลายเซ็นนะฮะ
สิบเล่ม
เดี๋ยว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 กดตรงนี้ก่อนเลยนะคะ กดแล้วคุณจะได้ดูคลิปอื่นๆอีกเพียบเลย กดเลย